บทที่สิบสองชยาสนากตาพุทธาชีตวามารังสวานั่งจัตุสัจจาสพังรสังยีปวลิงสุนารังสุนวราสภาตันหังกราทยพุทธาอัตบีสตินาจกาสเปปฏิปิตาไมหังเมทเกเมมุนิสราศีเสปติโตไมหังพุทโธธรรมโมทเวโลจเนสังโคปติโตไมหังอุเรสภาคุนากรโธ อาตเยเมอนุรุทธโทสาลีปุตโตจตักขิเีโบนทันโดปิดทุพาคาสุนิมัลลัลโนตวามเกทักขินนสัมนีไม่หังอาสุงอานันทราโรกาสโปจมมานาโมภาสุมวามโสตะเกเกสโตปิดทิพาทัสมิงสุริโยวาปพังกรโรนิสินโนสุริสัมปนนโสปิโตมุนิปุงพุโปกุมารกัสโปเทโรเมสีจิตวะทัโสรไม่หังวัตนีนิจัง ปฏิทาศิคุณากโรปุโนังคุลิมาจากอุปภลีนันทศีวลีเทระปัจจะอิเมชาตะนราเตศลกามามาเสสาสีติมหาเทระวิชิตาชนะสาวกาเอเตศีติมหาเทระชิตวันโตชินโนรสาฉลันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาราตนาคูรโตอาซีทักขีนีมีตสุะกลงท่าชัดทงปัจจโตอาสิวาเมอังคลรมาละกัางขันธโมละตปัต

jam wiharaang ang ma sa cewa manपा siपा siko संखा ප si wa පwa bari cari mi C ce 13 รุหงษสหสัมีพินิษ์มิตรสาวุธันตังทีเนกลังอุทิศโกรัตเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตีศสาษาปุเตีจนมังคลานิมาลาติเลกมาพิจุทธิตสัํำฝรันติงโกลำปนาละบกมาขมัตถะยักขังสันตีสุทันแต่วิธินาชิตตวามุนินโทตันเตีศสาษานุตณีจนมังคลานินาราขิลิงขชวรังอติอันตภูตังทาวกิจัก กมเสนีวสุธานุนันตังเมตตามพุสีกับวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตทศาโพนุเตเทตมังคลานีโอคิตตะคัดธรมติหัสระสุธานุนันตังทาวันติโยชนะปทังคุลิมาละวันตังอิทีพิสัมธัตมโนชิตตวามุนินโทตันเตชศาโปนุเตเทมังคลานีกัตตวานาตัดธมุทะลังตีวะคับพิญญาจิตาจยะทุกขวัจนัง จ้จกายมัติเทสันเตนโสมวิตินาชิตวามุนินโทตันเตศสาปนุเตชนมังกลานีจัดจังมิหายมตฏิสัตจักวาชกีตุงทาวะวาทาพิโรปิติมนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปุชาริโตชิตตวามุนินโทตันเตศสาปนุตเตชนมังกลานีนันโทปนันทพูชิธรรมมิพุทธามว่าอิทิงอุนเตนเทและพุชกีทัตมาปยันโตอิทูปเทสุวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชัสสาปุณตีชยมังคลานิทุกขาหัติทิพุชเคทัาสุทันทุหัตทุกขาหัติทิพุชเคทัาสุทันทหัตรังพรหมังวิสุทธิชุติมิตรทิพกาพิธานังยานากเตนวิชุนาจิตตวามุนินโตตันเตชัสสาปุณตีชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาถาโยวาเจโน ที่นาที่นีสนเตมตันตีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตวานีโอขังสุขังนาทิขเมยะนโรสุปันโยมหากาโรนิโกนาโถอิตายาสภะปานินงปุเรนตวาปารมีสัพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจับาเชนหุตเตชะจัมังคลังทยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังมุสโยหุมิชายสุทชะจัมังคะเล apa racipta panlang te si si bhavativipu keli api se ge se kaphutthanang kapha to pomo satis nakhanang sumangkalan supra pahang sumutitang sukhanos mudhuto jasuditam paramakasut prathakinan gayakam mangwajakam mang prathakinan prathakinan mano kamang พระวันตุศพพมังคังลักขันตุัพะเทวตาสัพะพุทธานุภาเวนะสัตตาโสตีพระวันตุเตพระวันตุศพพมังคังลักขันตุัพะเทวตาสัะพะธรรมานุภาเวนะสัตตาโสตีพระวันตุเตพระวันตุศภพมังคังลกขันตุัพพเทวตาสัะพะสังฆานุภาเวนะสัตตาโสตีพระวันตุเต